สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ ผมโอ๊ตเพชรยนต์นะ วันนี้เราอยู่กับช่อง Altis Vios รถมือสองนะครับ วันนี้ผมมาอัปเดตสต็อกในส่วนของตัวรถเข้าใหม่ Altis โดยเฉพาะเลยนะ แต่อาจจะมีรุ่นอื่นแซมๆอยู่บ้างนะครับ อย่างที่เห็นจะมี Vios ตัว S นะครับ หนึ่งจุดห้า S นะครับ มี ซี เอส อาร์ ด้วยนะ นี่ก็นานๆจะเข้ามาทีนะครับ แต่คลิปนี้จะเน้นหนักไปทาง Corolla Altis นะครับ มีมากมายหลายสีเลยนะครับ มีสีดำสีบรอนซ์สีเทา มีตัวโฉม minor change แล้วมีจอดใกล้ๆตรงนี้คือ Camry ด้วยนะครับ ใครที่หารุ่นไหนอยู่นะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลย ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 ไอ ดี Line โอ เอ ที หก หก เจ็ด นะ ผมบอกเลยว่าคลิปนี้นะครับ รถแต่ละคันราคาดีมากนะ เริ่มต้นแค่ประมาณ สองแสนกว่าบาทเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมเปิดกันที่คันใกล้ตัวผมก่อนเลยแล้วกันนะครับนะมีเข้ามาจอดแบบปะปนกับ Altis อยู่นะครับ คันนี้จะเป็น Toyota Vios นะครับ หนึ่งจุดห้า S ครับ รถปี สองพันสิบสาม เป็นตัวโฉมก่อน Minor Change นะครับ ตัว S ก็จะได้ไฟโปรเจคเตอร์ สเกิร์ต แม็ก สิบหก นิ้ว เบาะหนังนะครับพวงมาลัย multifunction เรียกว่าครบเลยสำหรับคันนี้ ราคาไม่แรงครับ กับรถเลขไมล์ประมาณแสนปลายๆนะครับ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ซื้อสดได้ จัดไฟแนนซ์ได้ครับ คันนี้จะผ่อนประมาณ ห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะ ได้มาเป็นสีดำเลยสำหรับคันนี้นะครับ สนใจโทรเลย รถอยู่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ สี่สิบหก นี่เองนะครับ โทรหาผมโอ๊ตเพชรยนต์ได้เลย ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 นะครับ และเรายังมีตัว Toyota ซี เอช อาร์ ครับสำหรับคันนี้นะครับ เป็นตัว หนึ่งจุดแปด มิตรนะครับ รถปี สิบแปด ครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อนอยู่ประมาณสัก เจ็ดพันเก้าร้อย ตีกลมๆว่า แปดพัน อันนี้ได้เป็นสี ขาวมุกนะครับ เครื่องยนต์เบนซินนะครับ น่าใช้งานมาก อันนี้มีคันเดียวในร้านเลย เพิ่งเข้าร้านมานะครับ เนี่ยรถเพิ่งลงเทรลเลอร์ทั้งนั้นเลยนะ แต่ละคันนะครับ ให้เห็นแบบสภาพเดิมๆเลย แบบรถยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีในส่วนของตัว Altis นะครับ Altis ตัว หนึ่งจุดหก จี นะครับ Altis ตัว Hybrid นะครับ ราคาเริ่มต้น สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ไมล์ก็จะอยู่ประมาณแสนกลางๆ ตอนนี้ราคา Altis ลงเยอะนะ เริ่มต้นอยู่ สี่แสนกว่าบาท ผ่อนประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ออกรถได้แล้วนะครับสำหรับ Altis นะ นี่ คันนี้ทะเบียน แปดสองศูนย์สาม อันนี้รถเข้าใหม่สีบรอนซ์เงินนะครับ สภาพตัวรถเบื้องต้นก็อะไรต่างๆ ก็กระจกยังเป็น part เดิมนะ อันนี้รถเพิ่งเข้าร้าน ภาษีต่อให้แน่นอนเพราะว่าอันนี้หมดมาแล้วนะครับ ภาษีหมดมาแล้วเนาะ แล้วก็ตรงนี้จะมีรีโวจอดอยู่ แล้วก็มีตรงนี้ นี่นี่อัลติสตรงนี้อีกคันหนึ่งนะครับ มีตรงนี้อยู่อีกหนึ่งคันนะครับ สีบรอนซ์ป้ายทะเบียน แปดหกหนึ่งสี่ นะครับ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ทุกอาชีพออกได้หมด จะเป็นพนักงานบริษัทอายุงานเกินปีข้าราชการ ใครที่หารถไว้ใช้งาน อยากได้รถมือสองไว้ใช้งานนะ โดยเฉพาะอัลติสนะ ที่ร้านเราเป็นเบอร์หนึ่งเลยนะฮะสต็อกเยอะมาก ล็อตนี้เข้ามาประมาณ สิบ คันนะครับสำหรับอัลติสนะครับ ตัว หนึ่งจุดหก จี เบนซินไม่เคยติดแก๊สรถหน่วยงานนะครับ คันนี้ก็จะเป็นปี สองพันยี่สิบ และส่วนใหญ่นะครับ จะได้อะไรบ้างครับกุญแจแบบ Smart Keyless นะครับ นี่ผมเปิดภายในให้ดู ภายในจะเป็นเบาะหนังสีดำพวงมาลัย multifunction เกียร์ ซี วี ที นะครับ อย่างคันนี้ไมล์ประมาณแสนเจ็ดแสนแปด นะครับ ไมล์อาจจะเยอะนิดนึงนะ แต่ได้เรื่องราคาที่ถูกลงเยอะนะครับ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ได้เลยคันนี้ผ่อน เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ ราคาไปตามนี้ครับ เลขไมล์ตามนี้ ค่างวดตามนี้ครับ ไม่มีหมกเม็ดนะครับ ตรงไปตรงมานะครับ ใครสนใจคันไหนจองออนไลน์เข้ามาได้เลย โทรหาผมโอ๊ตเพชรยนต์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 นะครับ ตรงนี้ก็จะมีสีดำอีกหนึ่งคันนะครับ ทะเบียน แปดแปดเจ็ดสี่ อ่ะ ใครหาสีดำเราก็มีราคาเท่ากันครับ เลขไมล์คันนี้เท่าไหร่ผมยังไม่แน่ใจนะครับ รถไม่แน่ใจว่าล็อกหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมลองเปิดให้ดู อ่ะ รถไม่ได้ล็อกนะครับ คันนี้เลขไมล์ สองแสน นะครับ แต่พวงมาลัยยังสภาพดีอยู่นะ เบาะหนังนะครับ เกียร์ ซี วี ที นะครับ ได้เบาะดำ รถเดิมรถหน่วยงานนะครับ ประวัติจะอยู่กับศูนย์โตโยต้า แต่ละคันประวัติศูนย์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใครสนใจคันไหนก็ติดต่อเข้ามาครับ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 นะ อันนี้ผมให้ดูแล้ว สาม คันเห็นไหม สามคัน สามสีนะครับ แล้วก็มีไฮบริดด้วยเดี๋ยวพาไปดู ส่วนใครที่หา Minor Change สีดำเราก็มี มีหลุดมาคันนึงครับ นะ น่าจะเป็นปี หนึ่งแปดหนึ่งเก้า นะครับ ป้ายทะเบียน แปดศูนย์สี่ศูนย์ ครับ สำหรับสีดำคันนี้นะครับ รถเพิ่งเข้าร้าน ราคาไม่ถึง สี่แสน สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท นะ สามแปดเก้า ครับ คันนี้เลขไมล์แสนห้า ไมล์ไม่เยอะนะครับ เลขไมล์แสนห้านี่ได้ Push Start Engine พวงมาลัย Multi Function นะครับ ภายในคันนี้จะเป็น ทูโทนนะ เป็นสีเบจสลับกับสีดำนะครับ เรื่องนี้โอเค คันนี้โอเคนะ สีดำ ใครชอบรถสีดำก็มา มาที่คันนี้ได้เลย มาคันนี้ได้เลยนะครับ นี่ดูภายใน สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ออกรถเดือนนี้ฟรีโอน ห้าพัน บาทนะครับ โทรหาผมเลย ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 นะ หนึ่งจุดหก จี นะครับ เบนซินล้วนไม่เคยติดแก๊สครับ สำหรับคันนี้ ได้ป้ายทะเบียนนี้ด้านหลังอาจจะเก็บงานนิดนึงนะครับ แต่ที่แน่ๆ รถไม่มีจมน้ำชนหนักพลิกคว่ำกับสีกอไม้เข้ามาอย่างแน่นอนนะครับ อ่า นี่เลยนะ เอาติดนะครับ ที่ร้านเราเยอะ ที่ร้านมีเยอะ รถไม่เคยติดแก๊สครับ อันนี้ผมเปิดให้ดูเลยนะ โครงสร้างเดิมท้ายเดิมนะครับ ล้ออะไหล่มีให้ครบนะครับ มีตรวจรถ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดออกใบเซอร์ให้นะครับ ออกรถวันนี้นอกจากมีการลดค่าโอนให้นะครับ ห้าพัน บาท ยังมีส่งรถสไลด์และประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยนะ อ่ะ สนใจคันไหนก็ติดต่อเข้ามาครับ นี่ตรงนี้ก็มี Altis หนึ่งจุดหก จี รถปี สองพันยี่สิบ นะ อันนี้ปี ยี่สิบ มีสีดำด้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่คันนี้หน่อย ตัวไฮบริดนะครับ ป้ายทะเบียน สามแปดสามศูนย์ นะครับ ตัวไฮบริดนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ไฮบริด ตัวรุ่นนี้นะครับ ดูภายในนะ ราคาคันนี้น่าจะอยู่ประมาณ อ่า ช่วงประมาณสี่ปลายถึงห้านะเดี๋ยวผมขึ้นราคาให้นะสำหรับคันนี้นะนี่ Altis เป็นตัวไฮบริดประหยัดน้ำมันนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับ ได้เครื่องเล่นจอนะครับวิทยุนะครับเกียร์ ซี วี ที เบรกมือไฟฟ้าแอร์ออโต้แอร์แบ็กรอบคันเบาะหนังสีดำ นะ นี่ อันนี้ตัวไฮบริดนะหลุดเข้ามาคันเดียวที่เป็นสีเทานะครับอันนี้รถยังไม่ได้ปรับสภาพเลย นะครับ นะประหยัดน้ำมันภายในสีดำแอร์แบ็กรอบคันมีแอร์ตอนหน้ามีแอร์ตอนหลังให้ครบนะครับสำหรับตัวรุ่นนี้นะนะรถนี้เข้ามาเป็นรถปียี่สิบปียี่สิบเอ็ดทั้งนั้นเลยนะครับสำหรับ Altis นะครับนี่ใครที่ชื่นชอบรถรุ่นนี้อยู่นะเพราะว่าขึ้นชื่อเรื่องอึดถึกทนนะครับใช้งานได้ง่าย maintenance ไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนนะครับมาที่เพชรยนต์มาหาผมโอ๊ตเพชรยนต์ได้เลยคันนี้นะครับยังว่างมีคันเดียวในร้านนะครับเดี๋ยวผมขึ้นราคาค่างวดให้สำหรับคันนี้ตัวไฮบริดสีเทานะครับมีเข้ามาแล้วจำป้ายทะเบียนแคปหน้าจอและทักหาผมได้เลยนะตัวรุ่นนี้มีเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะสำหรับตัว Altis Hybrid นะอ่ะทีนี้ตรงนี้มีอีกอีกกี่คันครับมีอ่ามีอันนี้ หนึ่งจุดหก เหมือนกันป้ายทะเบียนสามศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับแล้วก็อันนี้ก็ใช่สีดำนี่ก็มีอีกหนึ่งคัน นะครับราคาก็จะอยู่ประมาณสี่สองเก้านะครับเลขไมล์ประมาณแสนกลางๆแสนห้าแสนหกแสนเจ็ดอันนี้ผมแจ้งเลขไมล์ตามนี้เลยนะ ใครโอเคกับเลขไมล์นะครับใครโอเคกับราคาเฮ้ยฉัน ราคาเท่านี้จับต้องได้ผ่อนไม่ถึง แปดพัน นะครับได้รถเก๋งเป็นรถเก๋งขนาดกลางนะครับ นั่งสบายเบาะหนังออปชั่นฟังก์ชันครบคันนะครับก็มาจบได้เลย ยังไงก็สวยนะครับดูภายในแต่ละคันนะนี่นี่ดูสภาพ เห็นไหมครับ ภายในสีดำอันนี้รถไม่มีการจมน้ำชนหนักพลิกคว่ำกับสีกอไม้มานะแต่ละคันที่ผมให้ดูอยู่ตรงนี้นะครับรถเพิ่งลงเทรลเลอร์เพิ่งเข้าร้านมานะเห็นคันไหนชอบคันไหนยกหูโทรหาผมได้เลยศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง สอง สองนะครับแต่อย่างที่บอกนะว่าล็อตนี้ไม่ได้มีแค่ Camry นะครับไม่ได้มีแค่ Vios นะครับเออไม่ได้มี Altis หรือ Vios ผมมี Camry หลุดมาอีกหนึ่งคัน สองจุดศูนย์ จี คันนี้ก็โอเคนะครับราคาไม่ถึง เจ็ดแสน นะราคาปรับลงอีกต่างหากนะครับหกเก้าเก้า เลขไมล์แสนนิดๆอย่างคันนี้เลยสีบลอนด์นะครับ สีบลอนด์ตัว Camry อ่ะเดี๋ยวให้ดูภายนอกก่อน นะรถไม่มีเฉี่ยวชนหนักมาแน่นอนนี่คือสภาพแรกเข้าของรถที่ร้านเราเลยนะนี่ป้ายทะเบียนสามสามสี่เจ็ด Camry สองจุดศูนย์ จี เบนซินนะครับ นี่ผมเปิดให้ดูล็อตหลังเข้ามาจะเป็นรถปี สองพันยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด อะไรประมาณนี้อยู่ประมาณนี้นะครับภายนอกจะเป็นสีบรอนซ์ภายในเบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้าแอร์แบ็กรอบคันพวงมาลัย multifunction เกียร์หก speed นะตัวรุ่นนี้นะครับอ่ะถ้าสนใจคันนี้โทรเข้ามาเลยฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับสำหรับตัว Camry สองจุดศูนย์ จี เครื่องยนต์เบนซินรถหน่วยงานคันนี้นะครับอ่ามี สวยสวยสวยมากนะครับนะครับเนี่ยแต่ละคันจัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยใครที่หารถมือสองนะครับคัดเกรด A นะครับอยากได้รถเก๋งแบบสภาพสวยๆโทรมาหาผมตามเบอร์ที่ผมแจ้งได้เลยนะครับร้านอยู่เพชรยนต์สุวินทวงศ์สี่สิบหกนะครับเปิดทุกวัน เก้าโมงถึงหกโมงเย็นนะครับถ้าเข้ามาก็ นัดผมได้เลย นัดวันเวลาเข้ามาดูรถได้เลยนะครับ ยังไงเดี๋ยวผมได้ booking เรื่องวันนัดเข้ามานะครับ ย้ำอีกรอบหนึ่งนะ ทุกคันจัดไฟแนนซ์ยอดเต็มฟรีดาวน์ได้ผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพันห้าร้อย บาทในส่วนของตัว Altis ส่วน Vios คันนี้ผ่อนสบายอยู่ประมาณสัก ห้าพัน บาทเท่านั้นเอง ใครที่หารถที่ผมรีวิวอยู่นะ รีบตัดสินใจเลย นานๆจะเข้ามาทีนะในส่วนของบางรุ่นนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับ Altis Vios รถมือสอง by โอ๊ตเพชรยนต์จะได้ไม่พลาดการอัปเดตรถเข้าใหม่สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ